PASAYA Energy Saving Curtain คุณลักษณะที่แท้จริงของผลิตภัณฑ์ คือประโยชน์ใช้สอย โดยมีความงามไว้เพิ่มคุณค่า นี่คือหลักการทำงานที่ PASAYA ยึดถือมาโดยตลอด และกับผลิตภัณฑ์ PASAYA Energy Saving Curtain นี้ เราได้สร้างนวัตกรรมใหม่ ที่สามารถช่วยลดสภาวะโลกร้อน และประหยัดพลังงาน จากความร่วมมือระหว่าง PASAYA กับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการคิดค้นและทดลองผ้าม่านประหยัดพลังงานมานานกว่าหนึ่งปี ใช้ผ้ามากกว่าหมื่นเมตร จนเราได้ผ้าม่านประหยัดพลังงานที่มีคุณสมบัติสะท้อนคลื่นความร้อน และรังสี ยู วี ไม่ให้ผ่านเข้ามาในบ้าน และที่สำคัญคือยังคงมีดีไซน์ที่สวยงาม ผ้าม่านประหยัดพลังงานของ PASAYA สามารถป้องกันแสงแดดได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผ่านการทดสอบและการรับรองคุณภาพระดับสากล สามารถป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตได้เทียบเท่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ สามารถป้องกันความร้อนได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายจากเครื่องปรับอากาศได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณภาพของ PASAYA Energy Saving Curtain ได้รับรางวัลการันตีถึง สี่ รางวัล เราให้สัญญาว่าเราจะสร้างผลิตภัณฑ์สิ่งทอจากความรักและแรงปรารถนาต่อชีวิตที่ดีกว่า A passion for life is a passion for PASAYA. PASAYA Energy Saving Curtain.